กันตัว
เอาเถอะคลิปนี้ไม่
แล้วมันจะไปถึงงานไหมเนี่ย
ขณะนี้นะครับ กำลังติดขบวน เป็ด นับแสนตัวครับพี่น้องครับ โอ้ ผมกำลังจะรีบไปงานครับแต่ไปไม่ได้ เป็ดได้ปิดถนนเป็นที่เรียบร้อย ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากสถานการณ์อะไรทำให้เป็ดต้องลุกฮือออกมาปิดถนนขนาดนี้นะฮะ
เดินไปนะ ไม่เดิน
เราหมู่มวลมหาประชาเป็ดครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ได้ไหล ทยอยเข้าสู่ ถนนทางหลวงชนบท และทำการ ปิดกั้น ถนนทุกสายในตอนนี้ครับ
มันจะไปถึงงานไหม
ฮะ
มันจะไปถึงงานไหม ถึงงานก็กระจุยแน่
ผมจะไปงานครับ กำลังจะรีบไปงานร้องเพลง ติดเป็ด โอ้ ดู เอ้ยเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู พี่น้องครับ กลับกลับกลับ กูจะกลับเฮ้ยเร็วๆ โอ้ ติดเป็ดเวนแท้ๆ เอาไปไป
ลุงวะ
มันเดินเป็นแถวเลยนะพี่ เดินเป็นแถวเลยดูดิดูดิ มันจะยังไงวะนะ